สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลครับวันนี้เปิดรายการแบบไม่ธรรมดาเลยนะฮะเพราะวันนี้ผมอยู่ในสระว่ายน้ำบนสวรรค์ว่ายน้ำท่ามกลางดวงดาวหากผมพูดถึงลีกฟุตบอลที่รวมดาวดังจากทั่วโลกมากที่สุดก็คือฟุตบอลลีกในยุโรปทุกช็อตเด็ดเป็นอย่างไรมาขึ้นสวรรค์ไปดูดาววงการฟุตบอลกันจัดไป ช็อตเด็ดสามไปอังกฤษบอลลีก ยู เค จบแล้วหลังจากเชลซีชุดดำบุกชนะเวสต์บรอม หนึ่งศูนย์ ครับเท่ากับว่าเป็นแชมป์ทั้งทั้งที่ยังเหลืออีกสองนัดนะครับและนี่ครับหลังจบเกมมีคลิปลับนะครับที่กัปตันทีมจอห์นเทอรี่ตำนานกองหลังอังกฤษแอบถ่ายครับผู้จัดการเดินมาไม่รู้เรื่องโดนสาดซะ และช็อตเด็ดช็อตฮานี่ครับทีมงานนักกายภาพโอ้โหฉลองเออไอ้คำว่าดีใจเหมือนคนบ้ามันเป็นแบบนี้นี่เอง Number two ไปสเปนครับยังลุ้นกันมันระหว่างจ่าฝูงบาร์เซโลนาและ Number two เรอัลมาดริดบาร์ซ่าในชุดเข้มได้เนย์มาร์กองหน้าบราซิลรัวสาม เท่ากับในลีกซัดไปแล้ว สิบสาม ลูกแต่ช็อตเด็ดสุดต้องยกให้หลุยส์ซัวเรสกองหน้าอุรุกวัยที่ดีดอย่างเทพครับ บาร์ซ่าบุกถล่มลาสปามา สี่หนึ่ง ส่วนเรอัลมาดริดชุดขาวและในบ้านถล่มผู้มาเยือนด้วยความไวครับดูครับได้ฟาวไม่รออะไรจัดไป หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่เก้านาทีแรกงงครับงงครับงง แล้วโรนัลโดจัดไปอีกสองดอก เรอัลถล่มเซบีย่า สี่หนึ่ง เท่ากับว่าแต้มบามาร์ยังเท่ากันนะครับแต่บาซ่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัดบอลสเปนแข่งทั้งหมดฤดูกาลละสามสิบแปดนัดครับสมมุตินัดสุดท้ายบาซ่าชนะก็จะมีเก้าสิบแต้มส่วนเรอัลมาดริดยังเหลืออีกสองนัดขอแค่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งก็จะมีเก้าสิบเอ็ดแต้มก็จะเป็นแชมป์นะครับลุ้นกันต่อไปครับ มาดูช็อตเด็ดบอลเยอรมันครับแชมป์ปีนี้บาเยิร์นในชุดดำบุกไปเจอรองแชมป์ไลป์ซิกและเป็นไลป์ซิกครับนำก่อนสี่ประตูต่อสองฮะแต่ช็อตเด็ดมาเกิดสิบนาทีท้ายเลวันดอฟสกี้กองหน้าโปแลนด์โขกไล่มาสามต่อสี่ นาทีสุดท้ายอาราบ้าแบ็กซ้ายออสเตรียปั่น สี่สี่ และช่วงทดเวลาเจ็บโรเบนปีกตัวจี๊ดจากฮอลแลนด์ลากหลบล่อแม่เจ้า บาเยิร์นจากตามอยู่สองต่อสี่แต่รัวสามลูกในสิบนาทีสุดท้ายพลิกเชือดห้าต่อสี่ทิ้งอันดับที่สองเป็นสิบสามแต้มและมีช็อตเด็ดอะไรทุกจันทร์ถึงศุกร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนิดๆช็อตเด็ดกีฬาแชมป์เมสซี่ว่าไง
จัดไป จัดไป จัดไป